โอเคครับผมก็สวัสดีกันด้วยนะครับ อยู่ผมไอขี้กระตือครับผมวันนี้เราจะมารีวิว เจ้ารีโวสวนส้มโอคันนี้นะครับ อันดับแรกก็คือต้องเชิญเจ้าของรถก่อนครับ เจ้าของรถเชิญครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับสามรอบไหมสวัสดีสามรอบไหมเนี่ย
ไม่กูจะไม่ให้ใครรู้ว่ากูมีรถกระบะ
อ่ะ
เพราะว่ากูไม่อยากเปิดเผยตัวตนเพราะว่ากูกลัวคนอื่นถ่ายรูปกูไปลงแล้วพอทีนี้เขามาเรียกตังค์กับกูไง
ไม่ใช่แล้ว ไม่ไม่ใช่พี่ผมก็รีวิวรถพี่เฉยๆ
เอาเขาก็ว่ากูเป็นพ่อน้องออนนิวดิ
มันรีโวมันไม่ใช่ All New
ไม่รู้พ่อน้องรีโวก็ได้อะ
อ่าโอเคโอเคแต่ว่าเดี๋ยวเอานี้เดี๋ยวเบอร์หน้าให้ละกันเบอร์หน้าเบอร์หน้า
ไม่ต้องเบลอร์เลยไอ้เหี้ยเปิดมาตั้งนานแล้วโอเคครับสวัสดีครับผมเจมเอ็นทีนะครับผมวันนี้มารีวิวรถส่วนตัวนะครับผมที่ไม่เคยเปิดที่ไหนมาก่อนเลยแล้วก็
โอเค สวัสดีครับอ่ะ ครับผม เอ้ยเดี๋ยวเอามานี่อันนี้ที่ผมเคยมาถ่ายคลิปนี้ก็คือเป็นบ้านของ
อ่ะบ้านผมเองใช่เพราะว่าให้น้อง
พี่เจมส์ใช่เป็นบ้านของพี่เจมส์
เลือกสถานที่เอาเพราะว่า
เป็นสวนส้มโอนี่คือบ้านในสวน
ช่วยกันช่วยกันอ่ะเขาเรียกว่า อะไรวะอุทิศไว้ให้ส่วนตัว
ส้นตีนเนี่ยยังไม่ตายไม่ต้องใช้คำว่าอุทิศ
อุทิศใช้ได้หลายอย่างไอ้หนู
ไม่เอาไม่เอาไม่เอาเอาวันนี้รีวิว
อ่ะแล้ววันนี้ผมเนี่ยเป็นตัวตึงพนมผมจะใส่หน้ากากผมจะใส่หน้ากากแม่ก็หมวกกันน็อกไปขับ
อ่า
ชื่อผมในนามการที่ไปแข่งอยู่พนมสออุทิศพิษคทน
ชื่อนี้จริงดิ
จริงจริงมึงไม่ค้นหาได้เลยสออุทิศมิตรขนนอ่ะ
โอเคโอเค
แล้วก็จะมีข้างล่างเป็น
ถือว่าคุณเป็น
ยู ไอ เจมจ่อยข้างล่างเป็น
โอเค
นามเก่าแต่ว่านาม
อ่าอ่า
เจ เอ็ม ที เนี่ยจะเป็นนามใหม่
จ่อยนี่คือใคร
จ่อยคือพ่อกูครับพี่
อ่าเดี๋ยวเริ่มที่รถเลยแล้วกันอันนี้รถเป็น
รถเป็น รีโวรีโวตัวสูงทำยีราฟแคะ
ตัว มันเป็นเครื่องเท่าไหร่เนี่ยตัวนี้สองพันสี่
เครื่องสองพันแปด สองพันแปดป่ะพี่สองพันสี่เนาะ
สองพันสี่นี่
แล้วตัดอันนี้ตัดทิ้งนะ
สองพันสี่เครื่องเป็นสองพันสี่
เครื่องเป็นอ่าเขาเรียกไล่ใหม่เลยคือโตโยต้ารีโวเครื่องสองพันสี่ตัวสูงทำยีราฟแคะอ่าประมาณนี้
มึงจะไล่หมดทำไม
ฮะ
ตัวเตี้ย
อะ
ตัวเตี้ย
ตัวเตี้ยด้วย
ตัวเตี้ย
เอาไว้เอาไว้
มึงมั่วปะเนี่ย
ได้ไหมเอาเป็นโตโยต้ารีโวตัวเตี้ยเครื่องสองพันสี่ยีราฟแคะอ่า
อ่า อันนี้เป็นสีอะไรเขาเรียกสีอ่าบอล
เขาเรียกว่าสีดูหุ้ม
บอลเท้า
บอลเทาบอลทอง
บอลทองอีกแบบหนึ่ง
ก็กูรถกูรถกูมันเถียงกูได้กูออกมา
พี่ครับอันนี้สีอะไรครับพี่ สีเทา
สีเทา อ่าสีเทาอ่าสีเทา
โอเค กูว่ามึงไม่น่าใช่แล้วไอ้เหี้ย
การการแต่งการแต่งสไตล์ผมเนี่ย
อ่ะ
รถซิ่งเนี่ยต้องเป็นของอันนี้
มอนซ่า
มอนต้านะครับผมเข้าได้นะครับผมช่องไอขี้กระตื่นเข้าได้
ใช่ใช่เข้าได้นะเพราะว่ารถผมก็ต้องเป็น
แล้วก็นี่ รถซิ่งต้องเป็นกระจกใสนะครับผมมีดิฟฟี่นะครับผมหรือวัดบูธหรือวัดบูธเขียวใสนะครับผมนะล้อเนี่ยเราต้องเป็นล้อโตถ้าเป็นทรงยีราฟแคะเนี่ยผมจะไล่
อ่าเป็น เขียวใส ใช่ใช่ใช่อ่าอ่าอ่า
detail ให้ฟังก่อนเลย อันนี้เป็น ที อี สามสิบเจ็ดนะครับผมนะใช่ใช่ปะวะ
อ่าแม็กขอบเท่าไหร่แปดเหรอ
ขอบที่แปดนะครับผมยางอ้วนเอาไปหากันเองนะครับผมเราไม่บอก
อ่า อ่าใครอยากได้ก็นี่เอาดูเอาดูเอา
อ่านี่นี่นี่ แม็กนะครับผมเป็นอ่า ที อี สามสิบเจ็ดตัวโค้ง
อันนี้เป็นแม็กแท้ด้วยนะ
แม็กเทียม
อ้าว
เราไม่ใส่ของแท้เพราะว่าของแท้หนัก
โอ้ โห
ถ่วงลงถ่วงล้ออะไรปกติ
อะไรเบรกได้ยังเป็นเบรกเดิมอยู่แต่ก็เบรกเบรกดีแต่งนะ
เบรกแต่งเบรกแต่ง แต่งแล้วแต่งได้แค่นี้เพราะว่ามีตังค์แค่นี้เออแต่งแล้วนะครับผมนี่มาข้างหน้ามาที่ฝากระโปรงเดินมาเดินมาในตรงนี้
แต่งแล้วเหรอเนี่ย อ๋อ โอเคโอเค อ่าอ่าอ่า
เดี๋ยวพี่เล่า detail ให้ฟัง
อ่าเปิดเปิดเปิด
ของเนี่ยอันนี้จะเล่นเป็นของเดิมเพราะว่าเราจะเล่นในสาย clean ทุกคนรู้อยู่แล้วว่าผมแต่งรถ
โอ้ ภายนอกอะเป็นคลีน
clean clean ใช่อ่านี่นะโอ้
เออแต่งบ้างบางอย่าง ว้าว
เต็มระบบ เอ้ยเปิดได้แค่นี้เปิดได้แค่นี้เปิดได้แค่นี้
อ๋อมันเปิดได้แค่นี้ คิดว่ามันเหมือนแบบว่ารถซิ่งตัว
ไม่ค่อยไม่ค่อยได้ขับนาน
อ๋อรถไม่ค่อยได้ใช้
จอดอย่างเดียว จอดอย่างเดียว
อืมอันนี้เป็นเป็น
นะผมนี่โอ้ดูให้ดูเครื่องเครื่องก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวบอกอยากรู้อะไรบอกเดี๋ยวถาม
เก็บต้องเครื่องดูอันนี้คอคอไอเขาเรียกคออะไรนะคอไอดี
อะไรคอไอดีคอไอดี
คอไอดีคือโตมากเลยนะ
อ่า คอไอดี
ได้เรื่องได้เรื่องได้เรื่อง
อ่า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 นี่เป็นเทอร์โบ เอฟห้าห้า
ทำอันนี้อันนี้อันนี้ผมถามพี่เลยทำอะไรมาบ้างแล้วรถอะ
คันนี้ก็จะเป็น
ไล่ข้างเต็มไหมหรือยังไง
ครับผม ยังไม่ค่อยเต็มเท่าไหร่เพราะว่าคนก็ไม่เต็ม เทอร์โบจะเป็น เอฟ ห้าห้า ปากสี่สองผมเป็นของยี่ห้ออะไรไม่รู้ผมชอบผมเลยจับมาใส่นะครับผมเป็นเทอร์โบ
ใช่ เราไม่ไม่เน้นยี่ห้อเราเน้นแบบว่าแรง
อ่า แรงปากสี่สองนะครับผมโครงหลังเป็นของ จี ที อาร์ อาร์ สามห้านะครับผมแล้วก็
โอ้ย ของแท้เลยนี่วะ
กระปุกอันเนี้ยเขาเรียกกระปุกอะไรวะลืม
เวทเกตเวทเกต
wastegate wastegate เนี่ยเป็นของไอ้
กระป๋องกระป๋อง
ยุคไดโนเสาร์เลยก็ทำมาให้
กระป๋องเวทเกตซิ่งอู้
ไปดูฝั่งคอยดีดีกว่าเพราะว่ามันใหญ่สุด
เอ้ย ไม่นี่
นะครับผมที่ผมทำไว้ ถามว่าทำไมถึงทำใหญ่
อ่ะ
กูมีตังค์
เหรอ
เออมันเดี๋ยวมันดูไม่รวยถ้ามันเล็กแต่มันดูไม่รวยไง
มันไม่ได้ มันอากาศไม่ได้โฟอะไรดีไม่เกี่ยวเหรอหรืออะไร
อ่าถูกต้อง นี่นี่ทำเข้าไปเนี่ยเพราะว่ากูรวยกูเลยทำใหญ่ๆ
เอ้ยเดี๋ยวผมสงสัยอย่างหนึ่งคือทำไมอินเตอร์ของรีโวเขาต้องวางเอียงอย่างนี้
เพราะว่าทำให้อากาศ flow พอเวลานี่นี่ดูนะถ้าลมถ้าลมเข้ามานะ
อ่าอ่า อ่ามันจะ
ลมมันจะเข้ามาอย่างนี้คือ
ซื้ออย่างนี้เหรอ
ถ้าเป็นอินเตอร์เดิมอ่ะมันคือมาวางตรง
วางตรงเหมือนรถผม
เออมันก็เต็มเข้าเต็มเต็มแหละแต่ถ้าเรานี่เราเป็นระบบ
อ่า
dynamic ดาเลโต
โอเคโอเค
กูดู The Fast ไงกูก็เลยทำแบบ
อ่าอ่าอ่า
The Fast เอ้ย จี ที อาร์ ทำไมมันวางอย่างนี้วะ
อ่า
อ่ะอันนี้นึกถึงไอ้นี่อ่า อาร์ เอ็กซ์ เซเว่น
อ่าฮะ
ที่เครื่องมันอยู่ข้างบน แล้วเขาวางหม้อน้ำขึ้นตรงนี้ใช่ไหม
อ่า ใช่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 เคยเห็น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 
อ่า กูก็เลยทำตามเขา
โอ้
ไอ้เหี้ย
แต่อันนี้เรายังวางในจุดเดิมอยู่
ไอ้จะไม่น่าบอกเลยเนี่ยเดี๋ยวคนไปทำตามมาแรงนะเนี่ย
ไม่เป็นไรหรอก
อ้าวความคิดกูนะเนี่ย
แนะนำคนดูแนะนำคนดูไม่เป็นไร
อ่าความอ่าแนะนำได้แนะนำได้เราต้องวางเอียงขึ้นมาอย่างนี้
อ่า
อันนี้มันติดแล้ววางได้แค่นี้มันติดแค่นี้
อ่า
ตอนแรกกูจะวางออกมาอย่างนี้เลยเป็นเป็นรถฟันเหยินเลยนะ
โอ้แต่มันไม่ได้
แต่มันไม่ได้อะมันเป็นรถถ้ามันวางมา
อ๋อ แล้ว <coughs> อันเนี้ยอันเนี้ย ทำแค่อันนี้เหรอมีแค่พวกไล่ข้างแต่ยังไม่เต็มใช่ไหมขาดอะไรบ้างพี่บอกได้ไหม
อ่าอะไรข้าง หัวฉีดทำหัวฉีดมา
หัวฉีดอันคืออะไร
อันไหน
นั่นแหละ
อันนี้ไม่ได้ทำอันนี้ปกติทำเดิมๆแล้วก็มีกล่องคันนี้มีกล่องด้วย
โอ้ยกล่องกล่องกล่อง กล่องอยู่ไหนพี่อยู่ในรถเหรอ
กล่องอยู่นี่ซุกไว้ซุกไว้เดี๋ยวเขารู้
มาดูมาดูมาดู
เข้ามาดูนี่มันอยู่ในเก๊ะนะครับผมพวกรถซิ่งก็จะเอาไว้ในเก๊ะมาให้เมียทำให้ อันนี้กล่อง
กล่องมันเป็นของอะไร
อะไรซูเปอร์สปโพมนี่
ของ stand เหรอ
กล่อง stand แล้วก็มีอันนี้ด้วย
stand alone
อ่านี่เห็นไหม กล่อง stand แล้วก็อันนี้น่าจะคันเร่งไฟฟ้า
ปรับโหมดได้ปะ ปรับโหมดได้ปะ
ปรับโหมดได้ปรับได้ปรับได้ปกติ อันนี้คันนี้ทำโช้คมาแล้วเป็นโช้คไขว้นะถ้ารถซิ่งภาษารถซิ่งเขาจะรู้กันเป็นโช้คไขว้
โอเค อ่ะ
อีกอันนึงเนี่ยจะชี้ขึ้นฝั่งนี้
อ่ะ อ่ะ
อีกอันนึงจะชี้ขึ้นฝั่งนี้
เฮ้ยมาดูข้างหลังมาดูข้างหลัง
เพราะว่าให้ balance อ่ะมาดูดีกว่าแล้วไม่เห็นภาพ ไอ้หนูเข้าไป
เข้าไปเข้าไป
ไอ้หนูอะเข้าไป
ไม่ใช่ดูหลังไอ้คนนู้นเข้าไป
อ่านี่เห็นไหมเห็นโจ๊กฝั่งนี้ไหมมันจะอยู่ข้างหน้าถูกป่ะอ่านี่เห็นไหม
อืม อ่า แล้วก็ฝั่งซ้ายจะอยู่ข้างหลัง
โอ้ย ทุเรศทุลังเหลือเกินเว้ยโอ้ย
อ่าฝั่งซ้ายจะอยู่ข้างหลังฝั่งนี้อ่าหมุนท่ออยู่นู่น
อืมเอา
ไม่ได้ออกหน้าเผาออกก่อนหน้าเผา
โอ้ย
เข้าใจไหม
เออ
เสียงมันจะได้กระหึ่มกระหึ่มแล้วรูแล้วท่อเนี่ย
ใช่ เสียงใต้คนขับเอางี้เอ้ยใต้คนนั่งหลัง
อ่าถูกต้องมันเลยแบบว่า
ดัง
ดังดังดัง
ดังมาก
อืม
ไม่น่ามืดว่ะ
ที่ <laughs> ที่ช่วงท่อมันสั้นเนี่ยเพราะว่าเราจะรีดเสียงออกมานะครับให้เสียงมันใหญ่และให้เสียงมันลูกโตขึ้น
ใช่ คำรามขึ้น
ถูกต้อง
มันดังไงฮะเสียง
บุบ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 
โอ้โห
ไอ้นี่นี่นี่
จริงนะรถอะรถเป็นอย่างนี้จริงนะรถบุ๊บอะ
ดังนี่ เทคเทค เทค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  เทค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  เทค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  เคยดูเปล่าใน TikTok อ่ะเทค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 
รถรถอะไรนี่เขาเรียกรถอะไรนะไอ้รถ
รถกระแทะ
เออรถกระแทะ
ตอนนี้ยังไม่ได้ย้ายแบตเพราะว่าเดี๋ยวจะเก็บห้องเครื่องหมดเลย
โอ้พี่จะทำทำสีพวกทำสีพวกฝาวงฝาวาล์วอะไรด้วยใช่ไหมอ๋อไม่ทำ
ใช่ ไม่ทำไม่ทำไม่ทำ
จะเก็บ
ย้ายแบตเฉยๆอืมประมาณนี้
ท้ายรางทำยังอันนี้
ท้ายรางไม่ทำ
ทำอะไรมั่งเนี่ยพี่
ไม่ทำอะไรเลย
ไม่พี่ใช่ คือทำแค่เทอร์โบอย่างเดียวเหรอ
ใช่
อ่ะแล้วแล้วไหนว่าไล่ข้าง แล้วไหนว่าไล่ข้างเต็มอะไร
ไม่รู้ รถใคร
ก็ใช่เห็นพี่บอก
บ้านกูก็จริงแต่รถใครเนี่ย
อ่า เอาไม่ใช่ไม่ใช่รถไม่ใช่รถพี่เหรอ
ไม่ใช่รถกูนี่รถกูจอดอยู่นี่นี่ นี่เว็บไอนี่
อ้าว ไอ้เหี้ยแล้วมันพูดเล่นของเขาไหมเนี่ย
เว็บไอกูนี่ตัวโอตัวพันเนี่ยขนาดยังไม่ได้สตาร์ทนี่ขึ้นร้อยสี่สิบแล้วนะเออนี่รถกู
ไม่ใช่แล้วพี่ไม่ใช่พี่แล้วพี่ไปเล่นรถเขาทำไมขนาดนั้นน่ะ
ก็สวนกูมาดูสวนกูอยู่นี่ สวนกูอยู่ข้างหลังนี่
เอาดีดิ เอาดีไม่ใช่แล้วถ้าเจ้าของรถเขามาเห็นเขาจะด่าไหม
กูก็ไม่รู้ว่าจอดบ้านกูก็ถ่ายแล้วมั้ง กูจะรู้อ่ะแล้วกุญแจกูไปไหนเนี่ย
อ้าวเว้ยเข็น
อืมเหี้ย แล้วบ้านอยู่ไกลด้วยแม่
พี่เดี๋ยว
เว้ยไม่ต้องเรียกกูไอ้สัตว์กูจะไปแล้ว
ไม่ใช่แล้วมึงอ่ะไอ้แต่กูควรโกรธมึงมากกว่านะเนี่ย
กูมาดูสวนกู
แล้วไม่ใช่แล้วมึงมาดูรถอะไรเขา
กูมาดูมึงฟังกูนะกูมาดูสวนกูตรงข้างหลังนี่
อ่าอ่า อ่าสวนส้มโอ
บ้านหลังนี้ไม่ใช่บ้านกู
แล้วเมื่อกี้มึงบอกบ้านมึงรถมึงสวนส้มโอมึง
กูมาดูสวนกูบ้านกูอยู่ข้างหน้านู่น
พี่
มึงอะมาผิดหลังแต่ว่าทางเข้ากูขอเขากูขอเขาเข้าทางนี้
คือสรุปแล้วตรงนี้ไม่ใช่ของอะไรเกี่ยวกับของมึงเลยพี่
ไม่กูเออกูคือกูรู้จักมึงกูเอ้ยมึงถ่ายคลิปไว้รถใครว่าเอ้ยสวยดีกูก็เลยรู้นิดหน่อยเรื่องรถอะไรนี้กูก็มาถ่ายแต่สวนกูอยู่ข้างหลังนี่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 แล้วกูเอาคันนี้มาแต่กุญแจหาย น่าจะอยู่ในสวนแหละเดี๋ยวกูมาหาตอนเช้า แล้วนี่โทรศัพท์ใครเนี่ย
โทรศัพท์พี่กู
เอานี่กูถือนี่อะไร
ไอ้เหี้ย มึงขโมยมะเนี่ย ไม่ใช่แล้วเดี๋ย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 วแล้วรถมึงจริงเปล่าคันเนี้ย
รถกูจริงแต่กุญแจหาย
มั่วไม่น่าใช่แล้วมึงเอารถมานี่เลย มึงไม่ต้อง
แต่มึงไม่เชื่อกูเดี๋ยวกูเดินไปบ้านกูเอง
เดินไปไอ้ตามไปดูมันไปเดินไปให้มันเดินไป ให้มันเดินมา ไหนบ้านมึงอยู่ไหน
ไม่ต้องตามกูมา
อ่ะ
กูจะไปกู
แล้วมึงบอกให้ตามมาเมื่อกี้
นู่นกูจะหาพ่อกูทำงานเป็นยามอยู่
มึงมั่วแล้วกูว่ามึงรั่วแล้วเนี่ย
ยามเนี่ยพ่อกู ไม่ต้องตามกูมาเอากูบอก
ไป ไอ้เหี้ยเลื้อนเมาหรือเปล่าก็ไม่รู้ ปล่อยมันเลยไปโอเคทุกคนสรุปแล้วก็คือไม่ใช่รถมันแต่ว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวเรารอเจ้าของรถเข้ามาเนาะ เนาะเจ๊ฟังปะเนี่ยเออนั่นแหละ
โอเคโอเคโอเค
โอเคครับทุกคนก็รีวิวเพียงเท่านี้แหละครับทุกคนเรา ลองไม่ได้เพราะว่ามันมืดแล้ววันนี้เดี๋ยวคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ช่องผมด้วยเพราะคลิปหน้าเดี๋ยวเจอกันกดไลค์มาเยอะๆเดี๋ยวผมจะไปลองให้ดูเดี๋ยวแบบเอาแข่งกับรถผมเลยเอาปะเออเดี๋ยวแล้ว หนึ่งจุดเก้า มัน <laughs> คือ
ไม่มายืนเท้าเฉย
ไม่ฟังนะรถรถผมนะพี่
ครับ
หนึ่งจุดเก้าแรงเหมือนกันนะพอตัว
เอาง่ายๆคือคันนี้รถกู
เฮ้ยมึงมั่วไปหมดแล้ว เฮ้ยมึงแม่ง
เรื่องนี้ก็บ้านกูด้วยกูหลอกมึงไอ้โง่
โอ้ยมั่วไปหมดโอเคครับทุกคนไปเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าเดี๋ยวไปลองให้ดูเจอกันจ้ะ
เดี๋ยวเจอกัน คันนี้
ไม่ต้องยุ่งไม่ใช่รถมึงพี่ไปเจอกัน